นี่ครับท่านผู้ชมที่เคารพ ย้อนกลับมาทางด้านสร้อยสุวรรณและจันทร
จันทร เป็นยังไงบ้างน้อง
ส่วนทางด้าน
ก็ทองได้ใจดีกับเราจริงๆนะ
พระปิ่นทองครับ
ช่วยตัวจันทรถอยออกไปก่อนเร็วเร็วเร็ว
ได้อุ้มเด็กวิ่งหนีมาทางนี้ครับ
พี่
ออกไปดูซิมีใครตามมาหรือเปล่า
คะ
ต้องร้องนะลูกนะ
เจ้าพี่น้องก็ไม่เห็นว่าจะมีใครตามมาเลยนี่เพคะ แล้วเจ้าพี่เนี่ยไปพาลูกใครเข้ามา
ดีมาก ก็ลูกนางแก้วนะสิ
ฮะลูกหม่อมแม่แก้ว
รู้จักมาสองคนด้วยเหรอฮะรู้จักมาด้วยเหรอ รู้จักไหม
ก็หม่อมพี่บอกไงเพคะว่าเป็นลูกของหม่อมแม่แก้วนะเจ้าค่ะ
แต่เนี่ย
แล้ว หม่อมพี่ไปพาลูกเข้ามา
อ๋อ
ร้องใหญ่แล้ว
เสียพ่อ
เจ้าพี่
ทำไงพระเจ้าค่ะ
ท้องเด็กร้องใหญ่แล้วลูกโอ้
ร้องอีกแล้ว
ยเนี่ยเด็กที่แก้วหมามันได้ยินลูกมาทำไงโอ้นี่แต่ช้าแต่
เจ้าค่ะ
อ๋อ
เขาแห่ยายมาพอถึงศาลาแล้วเขาก็วางยายลง
ร้องใหญ่เลย แต่จ้า
แต่ช้าแต่เขาแห่ยายมาพอถึงศาลาแล้วเขาก็วางยายลง
ตายแล้วร้องใหญ่เลย
แต่ช้าแต่
แต่ช้าแต่
เขาแห่ยายมาพอถึงศาลา
ยายมา พอถึงศาลาแล้วเขาก็วางยายลงอ้าวแต่
วางยายลง ช้าแต่เขาแห่ยายมาพอถึงศาลาแล้วเขาก็วางยายลง
พอยายก้มโค้งเห็นแต่ช้าแต่
โอ้ย ทำอะไร
มันตามมาได้ไงไม่ได้ค่ะ เอาแล้ว
ยังไงปิ่น ดูไม่ยอมรับมาเป็นลูกขโมยลูกแก้วมาได้ไงเนี่ยเจ้าคะ
เนี่ย แต่พูดผิดพูดใหม่นะแต่ฉันไม่รู้เรื่อง
ถ้าเกลียด
นี่เป็นทอง
เห็นได้เต็มตา
พ่อสงสัยมานานแล้ว
บอกแม่ลูกต้องอยู่ไม่แก้วเลย
ทุกคน ปกติผู้เป็นแม่เวลาเห็นเด็กกระจองงองแงนะต้องรีบไขว่คว้าหานมหาต้องไม่ได้กินแต่นี่นะพอเห็นลูกมันร้องไม่เห็นไม่นมไม่หยดสักหยดให้ลูกมันกินเลย
พี่นะคะ ผมฉันคิดว่า
ไม่ใช่แม่
มันต้องโกหกอย่างแน่นอน
ใช่
ผมฉันจัดการเองพะยะค่ะ
เอาเลยลูก
เดี๋ยวกัน หาอุปกรณ์กันเนี่ย นางแก้ว ตอนนี้เด็กร้องเนี่ยแกบอกว่าเป็นแม่ของเด็กตอนนี้เด็กร้องแล้วแกจะทำยังไง แกก็ต้องมีนมให้เด็กกิน <laughs> แสดงว่าแกไม่มีนะสิไม่มีเท่านั้นเหรอไม่มีแกตายซะอีนางแก้วเว้ย
โอ้ยท้องโอ้ยเดี๋ยว บอกแม่อะไรลูก
อะไรอะ
น้ำนมของนางแก้วเกิดคัน
เฮ้ย
โอ้ย
ขึ้นมาไหลขึ้นมาครับ
อะไรอะ
นี่
นี่พอที่จะมีให้เด็กได้
ไง
มีน้ำนม
ดื่มได้
จวบ
โอ้โห
จวบ จวบโอ้
อุ้ยหนูแก้ว
จวบโอ้ย
เห็นหรือเปล่า
พอลูกพอ
แม่หนูแก้วมีน้ำนมให้ลูกกินแล้วเนี่ย
เห็นไหมลูกมันดูดนมนึกถึงตอนที่พ่อมันดูดเลยเจ้าค่ะ ดูดดังฮะจวบฮะจวบเลยเจ้าค่ะหมอแม่
นี่
หนูแก้วแล้วก็
รู้ดีเสียพ่อทำไงดีวะค่ะ
พูดไม่ออกเลยนะ
แม่เชื่อแล้วล่ะลูก
โอ้หมดปัญญาแล้วลูก
มันชนะเราทุกอย่างเลยเว้ยค่ะ
ว่าก็ปุยปุยเอาช่วยกันหุยช่วยกันหา
แพ้มันอีกแล้ว
นมแก้วใหญ่ น้ำไหลซ่าเห็นไหมพี่ขา น้ำนม
กูจะอ้วก
ลูกแม่แก้ว นิยม ชอบดื่มนม จากฉัน
ไม่ชอบลูก
เจอที่มากิน แบ่งกัน
ไป
เอาคนละฉันมีถม เอาลูกข้าง พ่ออีกข้างเดี๋ยวแก้วจะทางทันให้ จะเลือกข้างขวาหรือข้างซ้ายก็เลือกตามใจนิยม อุ๊ยหูดูตาเป็นมันอุ๊ย
เดี๋ยวพ่อ
ที่สองฉัน แก้วไม่ให้ไปขอพระ
แต่ไม่เคยเห็น
ไปยกออกมาทำไมเนี่ย
เจ้าย่า
ลูก
ยังใหญ่ พระเคยได้ใช้เหมาะสม ของแก้วให้ผัวกับลูกสองคนเขาถูกอารมณ์
โอ้ยยอเย้ย ปิดท้อง
เอาไหมคะ
ไม่มีปัญญาแล้วลูก ทำอะไรก็ไม่ชนะมันสักอย่างนึงเลยนะ
ก็ยอมรับซะสิ
นางหน้ามาพาชี มึงช่างไม่มีความอาย
โอ้รุนแรงจัง
มาเปิดหน้าอกยกไหล
ทำไมอะ
เห็นแล้วมันไร้อารมณ์
ยศเลยนะ
ยกอะไร
นี่ แล้วจะอ้วก เอาถันแห้งๆมาแบ่งให้
อย่ามาโดนนะ
จงเก็บไป
ทำไมอะ
เถิดว่า นูน เอาไปให้แมวหมูหมา
ให้เขาหมดแล้ว
กูเหม็นนมหมาหมักนม
ชอบน้ำหมาก
ไม่ต้องมาเกอ จ้าจ้า เกลียดมึงยิ่งกว่า อาจม
ปินบ้าไปแล้ว
ท้อง มานี่นะลูก
ไอ้ก้าวผมขาดเลย
ทำไมพี่ใจแข็งอย่างนี้ล่ะลูก
ท้อง
เสด็จพ่อ
ลูกกับพ่อแพ้อีกแล้วฟังเสียงนะแก้วเย้ยยัน มันมีน้ำนมในถัง ให้ลูกมันดูดนม แม้มันว่ากระแทกแดกดัน มาว่ากันซึ่งหน้า มันให้ปู่ไปขอยา และของแม่มนทาละมีถม พอชอบใช้เคยชิน
ผูกพันกันจัง
พอชอบกินชอบชม
ตายแล้วเจ้าพี่
หมดหนทางแล้วลูก
เสด็จพ่อ
กูทำยังไงต่อไปนะ
มันฉันคิดไม่ถูกแล้วพระเจ้าค่ะมันฉันแพ้มาทุกประตูเลยอะ
เฮ้ย